สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง A E K S T A สวัสดีนะ E E นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวหน้ากากคาเนกิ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  เห็นทุกคนเดี๋ยวผมเปิดปากให้ดูเปิดได้ด้วยนะ ตรงนั้นเปิดได้เดี๋ยวเปิดได้ดู ก็คาเนหน้ากากคาเนกิมันจะเปิดได้ใช่ไหมทุกคน เปิดแล้วก็กัดเนื้อคนมากินแล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเอง อ่ะ ก็ นะเขาต้องรูดใช่ไหม แต่ผมไม่มีแบบ แต่ผมทำแบบรูดไม่เป็น ผมเลยทำแบบ เปิดไปเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเออเป็นคลิปแบบสั้นมากๆอ่ะ สั้นมากๆทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง A E K S A E K S T A สวัสดีนะ E E ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า